พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พ่อท่านซังวัดวัวหลุง พระมหาเถราจารย์ชื่อดังในตำนานแห่งเมืองนครศรีธรรมราช ผู้ทรงวิทยาคุณมากด้วยบุญญาอภินิหาร พระครูอัฏฐธรรมรสหรือพ่อท่านซังสุวรรณโน พ่อท่านซังนามเดิมชื่อซัง เป็นบุตรคนสุดท้ายของขุนวินศักดาวุธ มารดาชื่อนางส้มศักดาวุธ เกิดเมื่อวันอังคารขึ้น 15 ค่ำปีกุล ตรงกับวันที่ 6 มกราคม ปีพุทธศักราช 2394 ณ บ้านพัง หมู่ที่ 2 ตำบลควนพัง อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช พ่อท่านสั่งท่านมีพี่สาว2คน ชื่อนางรอดและนางแก้ว เมื่อท่านอายุได้ 11 ปี ได้ไปศึกษาเล่าเรียน อักษรสมัยในสำนักท่านอาจารย์นาค เจ้าอาวาสวัดพัง ต่อมาเมื่ออายุได้ 13 ปี ท่านย้ายไปศึกษาในสำนักของท่านอุปชาลักษณ์ วัดปัง ตำบลควนชุม อำเภอร่อนพิบูล ท่านเรียนวิชาเลขและคัดลายมือ ขณะที่พ่อท่านสั่งท่านศึกษาอยู่ ท่านเป็นคนฉลาดความจำดี มีความขยันอดทนเป็นเลิศ อุปชาลักษณ์เห็นแววและอนาคตจะไปไกล จึงบวชสามเณรให้เมื่ออายุ 16 ปี หลังจากบวชเณรแล้ว ท่านก็ได้ศึกษาธรรมวินัยและวิปัสสนาธุระเพิ่มขึ้น พอเป็นแนวทางปฏิบัติ อยู่ต่อมาจนครบปี เผอิญข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดตรัง เดินทางไปนมัสการ พระอุปชาลักษณ์พบสามเณรน้อย ผู้มีสติปัญญาไหวพริบดี จึงขอตัวไปให้รับราชการในตำแหน่งเสมียนตรา อยู่ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ท่านรับใช้ประเทศชาติในตำแหน่งเสมียนตราอยู่3 ปี เห็นว่าเป็นหนทางแห่งความทุกข์ยาก หาอะไรแน่นอนไม่ได้ ปราศจากความสุขอันมั่นคง ชีวิตท่าน ได้รับรสพระธรรม คำพร่ำสอนจากอุปชาลักษณ์ยังฝังลึกอยู่ในใจของท่าน จึงลาออกจากราชการเมื่ออายุ 20 ปี แล้วเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา เตรียมตัวอุปสมบท เมื่ออายุย่างเข้า 21 ปี พ่อท่านซังก็อุปสมบทเมื่อเดือน 8 ขึ้น 13 ค่ำวันพุธ ปีพุทธศักราช 2414 อุปสมบทที่วัดปัง บวชณที่เดิมที่ท่านได้บวชเณร อุปชาลักษณ์เป็นพระอุปชา ท่านอาจารย์นาคเจ้าวาดวัดพัง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านอาจารย์ทองดีวัดปัง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า สุวรรณโน เมื่ออุปสมบทแล้ว พ่อท่านซังได้ไปศึกษาอยู่ในสำนักอาจารย์นาควัดพัง ศึกษาเพิ่มเติมทางด้านคาถาอาคมอยู่พรรษาหนึ่ง พ่อท่านซังจึงกราบลาอาจารย์นาคไปอยู่กับท่านอาจารย์โฉม เจ้าวาดวัดวัวหลุง เพื่อศึกษาคันธธุระ และอบรมวิปัสสนาธุระ กับอาจารย์ชู อาจารย์สด วัดวัวหลุง สรุปแล้ว ท่านมีอาจารย์ที่เก่งกล้าทางด้านวิปัสสนา ไสยศาสตร์ พุทธศาสตร์ แห่งเดียวถึง3 องค์ ท่านพยายามฝึกฝนสมาธิจิต ท่องมนต์คาถา และธรรมะ จนสามารถเทศสั่งสอนประชาชน ให้ประพฤติปฏิบัติเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรม เมื่อพ่อท่านสั่ง บวชได้ 11 พรรษา ตำแหน่งเจ้าวาดวัดบัวหลุงว่างลง พ่อท่านสั่งจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดสืบแทนอาจารย์ของท่านในปีพุทธศักราช 2438 ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌายะ ในการอุปสมบทแก่กุลบุตรในท้องถิ่น ปีพุทธศักราช 2441 พ่อท่านสั่งได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าคณะแขวงให้ปกครองวัด 13 วัด ท่านปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดียิ่ง ไม่ว่าภาระหน้าที่นั้นจะยากลำบากเพียงใด สมัยก่อนไม่มีถนนไม่มีรถวิ่ง ต้องเดินลัดป่าตัดทุ่งนาป่าเขา ไปสงเคราะห์ผู้ทุกข์ยาก กาลเวลาสืบต่อมา พระศรีธรรมมุนี เจ้าวาดวัดท่าโพนครศรีธรรมราช ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าคณะมณฑลนครศรีธรรมราช เห็นว่าพ่อท่านสังวัดวัวหลุง เป็นผู้มีความสามารถในการบริหารหมู่คณะสงฆ์ดี ปฏิบัติน่าเลื่อมใส จึงให้ประธานตาตั้งเป็นพระครูเจ้าคณะแขวง เมื่อวันที่ 22 มกราคม ปีพุทธศักราช 2445 ให้เป็นผู้ปกครองวัด ในอำเภอร่อนพิบูลทุกวัด จนลุถึงปีพุทธศักราช 2467 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็น พระครูอัฐธรรมรส พ่อท่านสั่งบริหารคณะสงฆ์สืบต่อมาจนเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด โดยการบูรณะถาวรวัตถุต่างๆ เช่น โบสถ์ วิหาร ศาลาการประเรียน โรงเรียน ยังมีสภาพเก่าแก่ให้เห็นหลายแห่งในอำเภอร่อนพิบูล ประชาชนทั้งใกล้และไกล พากันมากราบนมัสการท่าน เพื่อขอพรจากท่าน ให้ท่านรดน้ำมนต์ ขอลูกอมชานหมาก และของที่ท่านแจกให้ไป เป็นของที่หวงแหนกันมาก ครั้งปีพุทธศักราช 2472 พ่อท่านสั่งชราภาพมาก จนไม่สามารถปฏิบัติงานได้โดยสะดวก จึงโปรดเกล้าให้เป็นกิตติมศักดิ์พ้นจากตำแหน่งราชการ รวมเวลาที่ท่านได้ปฏิบัติงานในตำแหน่งเจ้าคณะแขวงอยู่ 13 ปี เมื่อถึงปีพุทธศักราช 2478 ท่านเริ่มอาพาธด้วยโรคชรามาตั้งแต่ต้นปี ต่อมาโรคได้กำเริบหนัก จนถึงวันที่ 26 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2478 เวลา 10:20 น.ท่านมรณภาพลงด้วยอาการอันสงบ สิริอายุรวมได้ 84 ปี ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่